หยาดฝนนะคะท่านผู้ชมต้นละแปดร้อยค่ะสวยมาก
ต้นนี้ก็ราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวหมดเลยค่ะ
ๆดูดิ ค่ะ
สวยไหมนะต้นเนี้ย
หยาดฝน สวยเยอะเลย
หงสุวรรณ
แปดร้อยหมดเลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าหยาดฝนค่ะ เหมือนหงสุวรรณเนาะแต่
เหมือนหงสุวรรณเห็นก็เหมือนหงสุวรรณเลย
แต่ไม่ใช่ค่ะดูสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ไหม ชื่ออะไรนะมะ
อยาก
นี่กวนอิมค่ะท่านผู้ชม
ตัวนี้ไหม
ตรงเนี้ยกับ
เจ็ดร้อย
แบบ แบบลงลงมันมีไซส์เล็กๆกว่านี้
นะคะอลังการจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ขายไป
สวยมากๆเลย เรื่องละไม
เอาเบอร์ไว้เอาเบอร์มา
อันนี้มงกุฎเพชรค่ะท่านผู้ชม
ค่ะได้
มงกุฎเพชรอันนี้สวยมาก
เก้าห้า
เออตะวันกินคกเลยเท่าไหร่อ่ะ
สวยจริงๆเลย
ตะวันกินคกอ่ะเท่าไหร่
ต้นนั้นเจ็ดพันค่ะ มีต้นเล็กนะคะ ต้นเดียวเหลือต้นเดียว ต้นเล็กอยู่ตรงนู้นเขียว
สวยจริงๆ
พันห้าค่ะ
อันนี้เขาเรียกกุสุมา
หืม
กุสุมา ดูอันนี้เขาเรียกตะวันชิงคกนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ถามแม่ถามเท่าไหร่
โทรมาถามว่ามีอะไร
หนู ต้นนี้เท่าไหร่ หนู
ค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นตัวนั้นพันห้าค่ะ
พันห้าอะไรนะกุสุมา
กุสุมาค่ะ
อ่ากุสุมาพันห้านะคะท่านผู้ชมต้นนี้ นะคะ
เอาไปแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้บ่อเงินนะคะ เนี่ยดูดิเพิ่งจะเคยเห็นค่ะท่านผู้ชมสวยมากดูดิ
ก้านดำค่ะก้านดำ
มาไม่ทันเขาเหลือต้นเดียวค่ะ <laughs> นี่
ด้านนี้อะไรลูก
นี่เขาเรียกว่าบ่อเงินนะคะท่านผู้ชม
เอ่อสุรเสนค่ะพญาสุรเสน
สวยมากๆเลยเหลืออยู่ต้นเดียวค่ะพี่เขาเอฟไปแล้วนะคะต้นนี้เท่าไหร่พี่
ต้นนั้นสองพันค่ะ ต้นนี้ได้เจ็ด
แปดร้อย เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยค่ะท่านผู้ชมสวยมาก อันนี้สาวเชียงใหม่นะคะอันนี้เท่าไหร่นะพันห้าเหรอพี่ เนี่ยสาวเชียงใหม่ สวยมากดูดิ อันนี้สาววาลินนะคะท่านผู้ชม
เลือกดูเลยจ้า
อันนี้ไม้ป่าก้านดำ สวยมากๆเลยเขาเรียกไม้ป่าก้านดำนะคะท่านผู้ชม
ถามอันก็ได้
สวยมาก
ปะ เล่น
นี่พญาเสวตนะคะท่านผู้ชมอันนี้ต้นละสี่ร้อยค่ะท่านผู้ชม
สวยแล้ว
สวยมากๆเลยอันนี้สตรอเบอรี่ก็สี่ร้อยเหมือนกัน
อืม
สตรอเบอรี่อ่ะ
นะคะ สตรอเบอรี่สี่ร้อยสี่ร้อยเหมือน
สตรอเบอรี่เท่าไหร่
สี่ร้อยเหมือนกัน
กันค่ะ สี่ร้อยเหมือนกัน
ต้นมันใหญ่อยู่นะมันใช้สองต้น
นี่สี่ร้อยค่ะท่านผู้ชม
แล้วแต่คนชอบเนาะ
สี่ร้อยเหมือนกัน
เอาเลยบอกให้หมดเลยเลย
ต้นนี้เท่าไหร่อะคะเนี่ย สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยค่ะ
จ้า
พญาเสวต
แล้วสตรอเบอรี่อะอย่างเงี้ย
สี่ร้อยเหมือนกันสี่ร้อยเหมือนกันหมดเลยค่ะท่านผู้ชม
สี่ร้อยเท่ากัน แล้วปะแป้งนั้นน่ะ
อันนี้เหรอคะ
อ่า
อันนี้สองร้อย
อันนี้สองร้อยค่ะท่านผู้ชมสาวน้อยป่าแป้ง
อันนี้ร้อยห้าสิบบัวแดง
เออ นี่อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้แปดสิบ
พกหลงอ่ะคะ
บัวแดงอันนี้แปดสิบนะคะท่านผู้ชม
หลงสองร้อยห้าสิบ
ถามราคาก่อนนะคะ จ้าไม่เป็นไรถามได้
ไหนฮกหลงอันไหนนู่นน่ะเหรอ
ขอบคุณค่ะ นี่อันนี้แต่ต้นเล็ก
ท่านผู้ชมมาดูฮกหลงต้นนี้ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ต้นนี้เท่าไหร่หนู
สองร้อยห้าสิบ สามพันห้า
ฮะ
สามพันห้าจ้ะ
สามพันห้าท่านผู้ชม
ก็มีนางไหมก็มี
สวยมาก นางใหม่ก็มีนางใหม่เท่าไหร่
นางไหมมี อันนั้นสองพันห้า
สองพันห้าต้นเล็กนะคะ
ต้นเล็ก
นางใหม่อันนี้สามพันห้านะคะท่านผู้ชมเนี่ย
ใช่ไหม
สามพันห้าอันนี้สองพันห้านะคะท่านผู้ชม
สี่ร้อยจ้ะ
สวยมาก
อืม
อันนี้อะไรอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
เนี่ยตามหา
โน
ทั้งว่าพรมไหนสวยอะสตรอเบอรี่แม่ค้าเลือกให้พี่หน่อยเลย
นี่อันนี้สวย
ใช่ว่าอันนี้
เหรอ
สวยมากใช่
เอาไปดูอย่างละต้นดีกว่า
อันนี้ก็ใหญ่นะ
นี่ยังไม่เคยชมเลยดูมันเหี่ยว
เหรอ
ใช่ค่ะ
เหรออ๋อพี่พี่ได้พี่มีแล้ว สวยมาก อันนี้อะไรนะ
มิ่งมงคล
นี่มิ่งมงคล
ของพี่จอมทัพกับม่วงมงคล ตอนซื้อมาสวยสวย
สวยมากสวยมากมิ่งมงคลค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงไปได้สักพักชื่นชมได้ไม่นานหมด
ชมค่ะดูสิ
แอฟริกันไวโอเลต
สวยมากค่ะ
ต้องถามน้องว่าเลี้ยงยากนะ
อันนี้เลี้ยงยากไหมหนู เลี้ยงยากไหม อยู่ได้นานไหม <laughs> ริบบิ้นชาลีค่ะท่านผู้ชมคะ นี่เอาละอองดาว พรมเงินเอาพรมเงินไปเลี้ยงด้วยอ่ะ
มันเลี้ยงยากนะ
นี่
เอาที่มันง่ายๆอย่าง
ต้นละยี่สิบเอง อะไรอ่ะ
ศรีสะเกษนะคะ
ศรีสะเกษเหรอ อันนี้ค่ะท่านผู้ชมสีบุรีรัมย์นะคะต้นนี้พันสองค่ะต้นไม้ที่เขาเล่นกันอยู่ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะสวยมาก
อันนี้เท่าไหร่นะ
เลือกได้สองต้นเลย
อืม นี่มงคล สวยมากค่ะมาของละอองดาว คุริมานโอ้หงเหินต้นนี้สวยจัง
ต้นใหญ่ผมเอามาโชว์แทบทุกอาทิตย์ ต้นใหญ่สูงประมาณนี้
เนี่ยหงเหิน
ไซส์ประมาณนี้
กุสุมาค่ะท่านผู้ชม เยอะมากจอมทัพค่ะท่านผู้ชม สวยสีจ้านี่สวย
อัญมณีเท่าไหร่อะค่ะ
ตัวไหนพี่ยำนีแดงเหรอครับ
อันเนี้ย ค่ะ
หกร้อยครับ
สวยมากมาก นี่ดูดิ อันนี้เพชรพันล้านนะคะท่านผู้ชม
อาทิตย์ที่แล้วไงนี่แสง
สวยมาก อันนี้ไก่ราชาวดีค่ะท่านผู้ชม
หาพันมั้งจากกาแฟกับหมูปัน
นี่ไก่สุดสงวน พ่อน้องเขาเป็นคนใต้นะคนที่เดียวกับพ่อเลยนะ <laughs> อันนี้อันนี้อะไรกวนอิมไหมหนู
ไหนครับ
เนี่ย
ไอ้นี่สหเดชะ
หรอโอ้
เท้าสหเดชะ
สวยเนาะ
ถ้ากวนอิมใบจะไอ้นี่กว่านี้ครับพี่
เรียวกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้สหัสเดชะนะคะท่านผู้ชมสวยมากๆเลยดูดิ
ที่เราจะมุนเจ้าคือมันป่วยจมูกเออ
สวยเลย อันนี้สาวสันกำแพงค่ะท่านผู้ชม
เออ
นี่สาวสันกำแพง
ได้แล้วเนี่ยตอนนี้อาจารย์เต้
เนี่ยเหงา สวยมาก
จะแบ่งครึ่งอะดี
สวยมากสวยจริงๆเลย สวยจริงเลย อันนี้อันนี้เขาเรียกกุสุมาใช่ไหมพ่อพ่ออยากได้ไหมต้นนี้
ตังยี่สิบบาทเลย ตังยี่สิบบาท
สวยมาก ก็ เพราะว่าสังสรรค์ ต้นไม้อะไรปะ
พันห้าน้องเขาบอก
ไหนอะอันไหนอะ
ปักกวา สวยนะ
เนี่ยนะ
อ่า
โอ้สวยเนาะ สวยมากค่ะท่านผู้ชม
ทวีปกับเก้าพันห้าครับ
อันนี้เก้าพันห้านะคะท่านผู้ชม
ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทอง
อันนี้สองหมื่นค่ะท่านผู้ชม
เก้าพันห้าเหมือนกันครับ
เสือ
สวยมาก
ตีรวมเลยเก้าพันห้าหมดเลยนะ
เนี่ย
ชมพู
อันละเก้าพันห้ามีอันนี้อันเดียวนะคะ
ครับ แต่เนี้ย
สองหมื่นค่ะท่าน
มันอาจจะมันแดงอับสรตัวนี้แดงเยอะ
อืม อับสอง
เขียวน้อย
สองหมื่นกว่านะคะท่านผู้ชมอันนี้เก้าพันห้าค่ะท่านผู้ชม
ไก่สุวรรณ
ครับ
ในตู้นี้เก้าพันห้าหมดเลยนะคะ สวยมาก ค่ะหลังจากเมื่อกี้ที่เราไปซื้อ บอนสีกันมาแล้วนะคะก็ได้มาอยู่ สี่ต้นห้าต้นนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นออมเงินค่ะท่านผู้ชมค่ะที่ได้มาเมื่อกี้นะคะเนี่ย ที่เราได้มาสวยมากค่ะท่านผู้ชม นี่ ต้นนี้ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชม สวยมากนี่ ร้อยห้าสิบออมเงินอันนี้หมายความหมายของเขาก็หมายถึงว่าเก็บเงินเก็บเงินได้นะคะใครมีไว้เลี้ยงเก็บไว้ก็หมายถึงว่าเก็บเงินเก็บเงินได้ดีเงินทองไม่รั่วไหลนะคะเขาเรียกว่าออมเงินนะคะท่านผู้ชมเนี่ยร้อยห้าสิบที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ไปหลายร้านมากเลยค่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายที่ร้านเขาให้ดูนะคะท่านผู้ชมถ่ายแป๊บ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 เองเพราะว่าคนมันเยอะด้วยค่ะท่านผู้ชมก็เลยไม่กล้าถ่ายนะคะ นี่ ได้มาแล้วออมเงินต้นนี้สวยค่ะท่านผู้ชม ต้นที่สองนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะอันนี้กุสุมานะคะ อันนี้ สองร้อยนะคะท่านผู้ชมกุสุมาแม่กุสุมานะคะท่านผู้ชมต้นติดหนึ่งเล็กนิดเดียวเนี่ย อันนี้สองร้อยนะคะท่านผู้ชมแม่กุสุมา แต่ก็อยากได้นะคะ นี่ต้นเล็กๆ อยากได้ก็เลยซื้อค่ะท่านผู้ชม นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าออดิบนะคะ ออดิบที่ว่าเขาใช้ทำแกงส้มอะไรได้อย่างเงี้ยนะ เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นมันสวยดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ร้อยหนึ่งนะคะเนี่ย ซื้อมาเมื่อกี้ได้มา ก็สวย นี่ เดี๋ยวไว้วันไหนมาดูนะคะ ว่าเขามีหลายต้นมากนะคะ เดี๋ยวจะไว้แยกเขา ไว้ให้เขาเลี้ยงอีกสัก ยี่สิบวันนะคะ ค่อยมาแยกกระถางกันนะคะ เนี่ย สวยมากค่ะท่านผู้ชม นี่ก็มีนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ได้มาเมื่อกี้ อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะท่านผู้ชม นี่สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ อันนี้สวยมากดูดิ สีชมพูเลยสวยมาก เขามีสองต้นนะคะ มีสองสามต้นอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชม สวยมากๆเลยค่ะ นี่ อันนี้ซื้อมาห้าร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชม นี่สวยมากค่ะเนี่ย เดี๋ยวไว้เราไว้วันไหนเราว่างเรามาแยกกระถางกันนะคะสตรอเบอรี่สตาร์ นี่สวยมากค่ะ นี่ จะได้มาอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ นี่อันนี้ Bubble Red นะคะ นี่ Bubble Red อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชม สวยมากๆเลยค่ะ ดูดูอยากได้มานานแล้วนะคะ แต่มีแต่ต้นละพันกว่าต้นละแปดร้อยกว่าทีนี้ต้นนี้เขาขายให้ห้าร้อยห้าสิบก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะท่านผู้ชม นี่สวยจริงๆ ที่เราได้มาวันนี้นะคะก็นี่ออดิบนะคะเนี่ยออดิบ Bubble Red นะคะ อันนี้ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ออมเงินนะคะที่เราได้มา อันนี้แม่กุสุมานะคะที่เราได้มา วันนี้ ก็ได้มาเยอะอยู่สวยอยู่เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย ก็หลังจากที่พาท่านผู้ชมไปดู บอนสีกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยนะช่องขยันเที่ยวชาแนลเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชม ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ